คุณภูมิธรรมบอกว่าประเด็นสำคัญมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นข่าวแต่สาระสำคัญอยู่ที่การเอาตำรวจกับนายอำเภอสองหน่วยงานมาแก้ปัญหาหนี้สินนอกระบบ
อ่า
ซึ่งเรามีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนู่นย้อนไปรัฐบาลไทยรักไทยเลย
งั้นผมลองสมมุติเล่นๆนะฮะถ้าเกิดว่ามีงานประชุมของพรรคพลังประชารัฐในช่วงหนึ่งหรือเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติในช่วงหลังก็แล้วแต่แล้วประยุทธ์พูดประโยคแบบเดียวอ่ะกับคุณเศรษฐาขึ้นมาแบบเนี้ย on paper อ่ะประยุทธ์ก็ไม่มีอำนาจสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันถูกถ่ายทอดออกไปแล้วมันเข้าหูพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ณตอนนั้นน่ะ
ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านได้ยินน่ะพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าที่ประยุทธ์พูดมาช่างมันเถอะเขาไม่มีอำนาจจบเนอะ หรือเปล่า เราอาจจะตีความได้ว่าทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่าสามท่านนี้ตายไหมหรือไม่
อารมณ์แบบไปต่อไม่เป็นน่ะ
ไปต่อไม่เป็นถึงกับอึ้งจวนตัวละสิแต่มีหนึ่งท่านครับ
อืม ครับ ฮะ
คนนี้ตายไม่ไม่ได้แล้วไม่มีทางตายไม่เด็ดขาด
อืม
เรารู้จักเขาในนามคุณภูมิธรรมครับ
อ้าว
คุณภูมิธรรมว่าไงคุณจร
คุณภูมิธรรมก็ตอบคำถามเรื่องตั๋วเพื่อไทยนะครับว่าประเด็นสำคัญน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นข่าว
ครับ ถนัดนักแหละ
โอ้โหมึงมึงวนเป็นพี่ดนัยเลยเป็นเป็น
เออวนน่ะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าประเด็นสำคัญมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นข่าว
อ่า
แต่สาระสำคัญอยู่ที่การเอาตำรวจกับนายอำเภอสองหน่วยงานมาแก้ปัญหาหนี้สินนอกระบบ ซึ่งเรามีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนู่นย้อนไปรัฐบาลไทยรักไทยเลยยี่สิบกว่าแล้วอะ
อันนี้คุณภูมิธรรมหรือหมอเลียบอะหรือว่าถ้ายังไงก็ทางทางเดียวกันอยู่แล้ว
ไม่รู้ มันคือดี เอ็น เอ หรือเปล่า
มันเป็น ดี เอ็น เอ แล้วหรือเปล่า
ดี เอ็น เอ เพื่อไทยแล้วครับย้ำว่าไม่มีการฝากเป็นผู้กำกับเพราะไม่มีอำนาจครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือว่าอันนี้ในแง่ของการแบบที่คุณมุกชอบสอนให้เราทำใช่ไหม
อืม
การเปลี่ยนแปลงหรือการเปรียบเทียบตัวละครแบบพลิกโฉมหน้าไปอะ
ครับ
และดูซิว่าถ้าเปลี่ยนแปลงตัวละครเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรายังคงรู้สึกเหมือนเดิมไหม
อืม
ถ้าอยู่ในตรรกะนี้เราก็ตั้งคำถามได้น่าสนใจเพราะว่าณตอนนี้คอนเทนต์เรื่องประเด็นคุณเศรษฐาไม่มีอำนาจที่จะทำแบบนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องจริงตามที่คุณเศรษฐาพูดออกมาเองแน่ๆซึ่งฟังดูแปลกมากแล้วแต่อย่างไรก็ดีคอนเทนต์เนี้ยมันเลยเถิดไปถึงขนาดว่าแม้กระทั่งประยุทธ์ก็ไม่มีอำนาจได้ยินใช่ปะ
อืม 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 อืม
งั้นผมลองสมมุติเล่นๆนะฮะถ้าเกิดว่ามีงานประชุมของพรรคพลังประชารัฐในช่วงหนึ่งหรือเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติในช่วงหลังก็แล้วแต่แล้วประยุทธ์พูดประโยคแบบเดียวอ่ะกับคุณเศรษฐาขึ้นมาแบบเนี้ย on paper อ่ะประยุทธ์ก็ไม่มีอำนาจสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันถูกถ่ายทอดออกไปแล้วมันเข้าหูพรรคเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ณตอนนั้นน่ะ
ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านได้ยินน่ะพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าที่ประยุทธ์พูดมาช่างมันเถอะเขาไม่มีอำนาจจบเนอะ หรือเปล่า จะทำอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะถ้าคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะแล้วเกิดขึ้นจริงๆก่อนเลือกตั้งอ่ะสำหรับผมนะถ้าคิดอย่างเงี้ยหนึ่งสี่หนึ่งก็ไม่ได้ก็เลยอยากถามดูถ้าลองสลับแบบนี้ดูคือหมายถึงว่าเราจะปฏิเสธเรื่องนี้ยังไงก็ได้แต่ไอ้แกอีแค่ว่าคุณพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้น นั่นแหละครับ